สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา จัดประชุมเจ้าหน้าที่ในสังกัดเน้นย้ำนโยบายการทำงานด้วยความสามัคคี ขับเคลื่อนนโยบายผู้บังคับบัญชา ยกระดับประสิทธิภาพการดูแลความปลอดภัยและอุ่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่ห้องประชุม สี่ศูนย์หนึ่ง ศาลาว่าการเมืองพัทยานะคะ พันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาเป็นประธานการประชุมประจำเดือน รับมอบนโยบายผู้บังคับบัญชา สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา โดยมีพันตำรวจโทฐานานนท์อธิพันธ์ศรี รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา พร้อมด้วยพันตำรวจโทพิทักษ์เนินแสง รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา และข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาเข้าร่วมประชุมนะคะซึ่งในที่ประชุมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้มีการแนะนำพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ค่ะ จากนั้นที่ประชุมได้มีการชี้แจงผลการดำเนินงานในแต่ละฝ่ายของรอบเดือนที่ผ่านมาในแต่ละกลุ่มงานนะคะด้านของพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้มอบนโยบายในการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจจุดเสี่ยง ห้า จุดเร่งรัดการจับกุมคดียาเสพติดกวดขันกลุ่มเด็กแว้นขับรถซิ่งรวมถึงมาตรการดำเนินการมาตรการ ห้า ปลอดนะคะปลอดภัยปลอดยาเสพติดปลอดอาวุธปลอดการค้ามนุษย์และปลอดเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้าทำงานนะคะอีกทั้งกวดขันความปลอดภัยบนชายหาดในช่วงกลางคืนเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีดันการท่องเที่ยวให้กับเมืองพัทยาค่ะเน้นย้ำให้ตำรวจทุกนายมีความสามัคคีทำงานกันเป็นหมู่คณะมีความรักสามัคคีในองค์กรเพื่อยกระดับการทำงานการให้บริการดูแลประชาชนและนักท่องเที่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะทั้งนี้นะคะที่ประชุมมีการกำหนดจัดกิจกรรมวันตำรวจ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยในช่วงเช้าจะจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระและกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการตำรวจที่ดีและในช่วงเย็นนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธ์บนชายหาดพัทยาด้วยทั้งนี้ปัจจุบันสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยามีกำลังรวมทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบหก นายจากอัตรากำลังเต็ม สี่ร้อยยี่สิบ นายในการดูแลนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่เมืองพัทยานะคะนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน